ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับ วันนี้ตาก็ย้ายศาลใหม่นะครับ ศาลที่เคยมาตั้งนะครับ ศาลเจ้าแม่มะลินะครับนะ ที่ต้นมะยมนะครับ ตาก็ย้ายใหม่ย้ายใหม่ย้ายออกมาข้างนอกแล้วครับ ทีนี้ตาก็มาทำคลิปนะครับ ไปดูนะครับ เดี๋ยวยังไม่จัดอะไรนะครับ เย็นนี้ก็คงมีดอกไม้คงมีอะไรนะครับ นี่ครับ ตาย้ายมาไว้ตรงนี้นะครับ ตาย้ายศาลมาไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้มันอยู่ที่บ้านตานะครับ อยู่ที่บ้านตา ยังไม่จัดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ยังไม่ได้จัดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะหาดอกไม้ หาอะไรนะครับ หาดอกไม้ ให้น้ำมานะครับ ให้น้ำ จะหาน้ำแดงมาไหว้นะครับ จะหาน้ำแดงมาไหว้นะ เขาบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งปวดขา ก็มีตานี่แหละปวดขาครับ ปวดขา ปวดขา เมื่อเช้าก็สายฝนก็ฝันเห็นนะ ฝันเห็นท้าวคำเงินนั่นแหละ ที่เคยเป็นพ่อเก่าเขานะ เมื่อคืนมาเล่าให้ตาฟังเมื่อเช้าแบบว่า เดี๋ยวให้โชคนะ ให้โชคนะ ให้โชคใหญ่นะว่า เดี๋ยวท้าวคำเงินจะเกิดขึ้น ถ้าให้โชคใหญ่ เดี๋ยวท้าวคำเงินจะเกิดขึ้น แล้วตาก็ทำตามนะครับ ย้ายศาลออกมาตรงนี้นะครับ ผลสายคา ผลสายคานะครับ แต่ก่อนมันอยู่ตรงนี้นะครับ ทำไมมันอยู่ข้างในนะครับ มันอยู่ข้างใน มันอยู่ข้างใน ก็พอมีหมอทำหมอทรงเขาท้วงก็ท้วงติงก็เลยเอาออกมานะครับ อันนี้มันเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลนะครับ มันเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลนะครับ คือเราก็ทำไปนะทำไป อะไรที่ทำแล้วมันสบายใจก็ทำไปนะครับทำไป ทำแล้วมันหายปวดขาทำแล้วมันมีความสุขนะครับ เนาะตาก็ทำนะครับ แต่ก่อนมันอยู่ข้างบ้านตรงนี้นะครับ มันอยู่ข้างบ้านตรงนี้นะครับ มันอยู่ข้างบ้านตรงนี้นะครับ ก็เลยอยากจะเอาออกมา นี่ตาก็ได้ย้ายออกไปแล้วครับ ย้ายออกไปข้างนอกแล้วนะครับ อันนี้เป็นหลังบ้านตานะครับ เป็นหลังบ้านตานะครับ เป็นหลังบ้านตา นี่ก็ แม่เขาซักกางเกงให้นะครับ กางเกงเสื้อผ้า เมื่อเช้าก็ให้ช่างเข้า มาดูก๊อกน้ำนะครับ มันหยดนะครับ ให้ช่างเข้ามาดูครับ โอ้เขาเปลี่ยนให้นะครับ เปลี่ยนก๊อกน้ำให้นะครับ นี่ครับ ดีแล้วครับนะ ดีแล้วครับ ให้เขาเปลี่ยนให้นะครับ ให้เขาเปลี่ยนให้ แล้วก็มีที่เครื่องซักผ้าก็น้ำหยดนะครับ โอ้เขาเปลี่ยนให้นะครับ เขาเปลี่ยนก๊อกให้นะครับ ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ รู้สึกว่าดีไปหมดนะครับ ครับก็เดี๋ยวคอยยายมาจากสกลนะครับ คอยยายมาจากสกลแล้วค่อย จะออกไปทุ่งนานะครับ จะออกไปทุ่งนา ครับช่วงนี้ก็ยังไม่ได้กินข้าวเช้าข้าวเที่ยงนะครับ ทานแค่ข้าวเช้านะ ทานแค่ข้าวเช้า ก็เพิ่งทำตรงนี้เสร็จนะครับ เพิ่งทำตรงนี้เสร็จ ทำตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็ จะขอโชคลาภนะครับ จะขอโชคลาภ ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข ไม่ได้ปวดขา แค่ไม่ปวดขาก็ดีใจแล้วนะครับ ก็ดีใจแล้วนะครับเนาะ ก็ดีใจแล้วนะครับ คือเราต้องการแค่ความสุข ไม่เจ็บไม่จน อันนี้คือความสุขนะครับ คือความสุขนะครับ ตอนนี้หนาวนะครับ ลม ขนาด บ่ายโมงนะครับ บ่ายโมงแล้วก็ยังมีลมนะครับ เย็นนี้ไม่รู้จะอาบน้ำได้หรือเปล่าเนาะ เย็นนี้นะครับ อากาศเย็นนะครับ ครึ้มนะครับ ครึ้มพายุนะครับ พายุลมนะครับ พายุลมแรงนะครับ พายุลมแรง แต่ยังเอาไว้ออกมาจากสกลอยู่ เข้ามาในบ้านมารอรับยายนะครับ มารอรับยาย บอกว่าใกล้จะมาแล้ว ใกล้จะมาแล้ว ยังไม่ถึง ยังไม่มาเลย ยังไม่มาเลย ยังไม่เห็นมาเลยนะครับ ตาก็เลยมานั่งคุยกับ FC ก่อนเนาะ นั่งคุยกับ FC ก่อนออกไปนานะครับ ก่อนออกไปนา เมื่อคืนนอนนาก็ไม่เย็นเท่าไหร่เมื่อคืนนะ เมื่อคืนนอนนาก็ไม่เย็นเท่าไหร่ แต่ว่ามันมีลมนะครับ มันมีลม ไม่ค่อยมีพายุแต่มันก็มีลมนะครับ บอกว่ามากินข้าวเที่ยงที่บ้านเด้อ ที่บ้านเด้อ บอกกับยายว่ามากินข้าวเที่ยงที่บ้านเด้อ ว่าเนาะ เดี๋ยวรอคอยอยู่ที่บ้าน รอคอยอยู่ที่บ้าน เดี๋ยวอีกหน่อยจะโทรไปถามว่ามาหรือยังเนาะ ลูกสาวบอกว่าจะกินเนื้อย่างนะ พ่อถูกหวย <laughs> พ่อถูกหวยเนาะ พ่อถูกหวยก็จะกินเนื้อย่าง อ้าว กินก็กิน ตาก็ว่าไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรเนาะ หลานก็เจ๋งนะ น้าตายสดิ้งนะครับเนาะ ก็อยากกิน อยากให้ตาเลี้ยง เออ เลี้ยงก็เลี้ยงลูกหลานนะครับเนาะ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ FC เข้ามากดไลค์กดติดตามนะ ดูโฆษณาให้ตานะครับ ลูกหลานทุกคนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ